1 2 3 4 5โยมกำลังมาตะลึงกับก้อนเมฆนะครับ ก้อนเมฆปลอมนะครับแต่ว่าเหมือนจริงนะครับนี่ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับให้คณะช่างนะครับสาธุโอ้มาแต่ไกลข้างนอก ป้าตระกูลหินเพชรนะครับมาแต่ไกลแสนไกลนะครับเนี่ย มาแต่กันจะคนเหรอนี่3 4ชีวิต5ชีวิตด้วยกันบ่ 6 สาธุอนุโมทนาเด้อไปเขามาทางในพี่มา มาเด้อแสงเทียนซองเด้อ นะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตาให้เดินบนก้อนเมฆนะครับ ระวังจะหล่นเด้อ
ตกก้อนเมฆค่ะ
แต่ว่าทำยังไม่เสร็จนะครับเนี่ยคุมคณะช่างให้ทำมาหลายวันแล้วแต่ยังไม่เสร็จนะครับ
อาจารย์สีฟ้านี่คือสีฟ้าแม่นบ่
แม่เพิ่นว่าสิเป็น
ฟ้า
ฟ้าและเป็นก้อนเมฆเบิดแต่ว่ามันบ่ทันเฮ็ดแล้วบ่ทัน
นี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น เด้อนะครับเร่งเต็มที่แล้วก็ได้แค่นี้นะครับคณะช่างนะครับ ไม่อยู่ไม่นอนนะครับติดต่อกัน3 วันนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ปราสาทธรรมสังเวชนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าปราสาทลอยอยู่บน ท้องฟ้านะครับมีก้อนเมฆล้อมรอบนะครับแต่ว่าตอนนี้มีฟ้าแล้วแต่ยังไม่มีก้อนเมฆนะครับ ก้อนเมฆจะตามมาเรื่อยๆนะครับนี่ เด้อ ปราสาทธรรมสังเวชนะครับบ้านหลังสุดท้ายกุฏิหลังสุดท้าย นะครับที่อยู่ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ แม่ชีจองตรงนี้นะครับเนี่ย ส่วนญาติโยมจองฝั่งโน้นนะครับ แบ่งคนละครึ่งนะครับ นะครับอาจารย์คมสันนะครับสีหน้าเหมือนจะสอบได้นะครับนี่ สีหน้าตาเหมือนจะสอบได้เลยนะครับนี่ โอ้ย ผ่านครับผ่านห้องสอบมาแล้วนี่ ง่ายนิดเดียวเหลือนั้นยากหมดนะ ไม่บ่มีอันมองดับได้หนิบน